ครับผมก็เจอกันในหนึ่งทริปนะครับยามเย็นหลังเลิกงานนะก็มีเวลา ชั่วโมงกว่าๆนะผมก็มานี่แหละนะเล่นหมายเดิมนี่แหละนะ ก็ตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนนะผมตั้งแต่เย็นวานนะเจ้าของ บ่อเขามาสูบน้ำลงนะน้ำมันลงไปเกือบเมตรแล้วเหมือนกันนะ50-60 เซนนะครับผม ก็ เผื่อจะเจอตัวง่ายขึ้นนะน้ำลงแบบนี้ โอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะเดี๋ยวมีเพื่อนๆตามมาอีกนะ ก็อุปกรณ์ก็ชุดเดิมนะผมรายละเอียดจิ้มดูใต้คลิปนะ เหยื่อก็เป็นพยางบิ๊กแอสเหมือนเดิม ตะกั่ว5 กรัมนะผม ไม่ล็อกนะปล่อยวิ่งแล้วก็ใส่ลูกปัดนะครับผม ก็ช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะ Bigass 3 นิ้วนะผมใช้ตัวเบ็ด 1 โอนะ สายหน้าก็เป็น20 ปอนด์นะ ลองตีเฉี่ยวหัวกะโหลกดูนะ เดี๋ยวน้ำก็ลดแล้วเดี๋ยวได้สนุกแน่ครับเนี่ยนะลงถึงพื้นเร็วหน่อย
Okay.
โอ้ยไม่ได้ปิดเบรกเลย เบรกก็แน่นจัดเลย ก็ปลาไซส์ดีนะครับหมายนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยปลาตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกย้อนไปสัก2 ปี 2 ปีให้หลังนะตอนที่น้าศาล ตอนที่เพื่อนๆพาเข้ามา ใหม่ๆนะครับผมมารู้จักกับเจ้าของบ่อใหม่ๆนะปลาไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะแต่ผ่านไป2 ปีคือน้ำไม่แห้งนะ แต่มันเคยโดนสูบแห้งมาแล้วครับ แต่ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ยังไม่แห้งนะ ก็เป็นบ่อสำหรับเก็บน้ำทำการเกษตรนะผมทำไร่อ้อยนี่แหละ มีฟองมีฟอง ปลานี่ไซส์ 5-6 ขีดอัพนะ ปลามันขึ้นอยู่ตรงที่รกๆเนี่ยนะ ลองล้วงดูครับ แต่ก็เสียวนะ เดี๋ยวโดนแล้วมันจะพันนู่นนี่นั่นนะ กัดแล้วครับ มากัดตอนปิดกล้องเลยนะ วิ่งหน้าดูเลยนะ โอ้โหตะกั่วฝังอยู่ตรงนี้ไม่รู้ปลาไปไหนนะ มันจะวิ่งตรงนะครับผมดูจากฟองแล้วนะ
Okay.
วิ่งหน้าดูเลยครับ เดี๋ยวรอหยุดแล้วค่อยเซ็ตฮุกนะครับ วิ่งยาวเลย นู่นครับวิ่งออกตรงนู่นเลย ไม่ยอมหยุดครับ นู่นกลางบ่อแล้วฟองขึ้นอีกทีแล้วละ เรียบร้อยครับผม โอ้โห โอ้โห <laughs> พุ่นเลี้ยว โดนครับ <laughs> โอ้ วันนี้ปลาไม่เคยกินเหยื่อเลยนะ เนี่ยนะปลาไซส์โอเคเลยนะครับ โอ้ส่งตั้งนานนะ ประจมคอเลยเหมือนกัน โอ้ โดนลิ้นครับสุดยอดเลย Bigass โรเทแลนด์ ต้องให้ปิดกล้องตีนะต้องกัด โอเคครับผมรอดแนวเดี๋ยวดูกันต่อนะ จิบ กลางบ่อเลย ลองดูเผื่อจะฟุกโดนครับ เผื่อจะลงไปนอนอยู่หน้าดินเล่นนะ ไอโดมั้งน่ะ ฮะ เนี่ยขึ้นอยู่ริมผมนี่ตัวหนึ่งเนี่ยเห็นปากแหลมเลย ลูกๆของเราขึ้นมาทักทายกันแล้ว อยากจะตีไล่ชิดริมนะครับแต่มันรกนะ มีซากกิ่งยูคาด้วยนะ อยากจะชิดตะลิ่งให้เยอะๆเลยนะมีโอกาสโดนเลยนะ ริมนี้ไม่เคยขยี้เลยครับ โอ้โหจิบกลางบ่อนี่งามๆทั้งนั้นเลยนะ กัดครับ กัดครับ อยู่ไหมเนี่ย กัดแรงด้วยตัวนี้ อยู่ครับอยู่นะ อยู่ที่รกด้วยครับผม สับเลยดีไหมเนี่ย ควรจะคายก่อนครับลองสับดูนะ อยู่ครับ โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห ไซโลครับ โอ้โห โอ้โหนั่นปลาช่อนหรือกระพงครับเนี่ย เนี่ย โดนครับเจอสีใสเกล็ดนะดีนะไม่กลืนถ้ากลืนคือมีขาดนะครับไซนี้นะ โอ้ อย่าดื้อหนู อย่าดื้อหนู โอ้โห ตึงมากครับตัวนี้นะ ไซโลครับ โอ้โห น่าจะโลนะ อ้วนตับเลยครับตัวนี้นะ ส่วนน้อยนะครับตัวที่อ้วนอย่างนี้นะส่วนใหญ่เป็นหัวโตหมดเลยนะครับผมโอเค Bigass ครับนี่เข้าปากทะลุจมูกมันพอดีเลยนะ สีใสเกล็ดครับผม สุดยอด Bigass รวยไทยแลนด์ ดูต่อครับเผื่อจะโดนอีกสักตัวนะถ่ายรูป ถุงเล็กไปเลยครับ น่าจะตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เจอในบ่อนี้แล้วนะ ได้จริงครับตัวนี้อ้วนด้วย น่าจะโลนะอาจจะโลนิดๆก็ได้ประมาณสักโลขีดอะไรประมาณเนี้ยเอาตีต่ำๆไว้ที่โลหนึ่งก่อนนะ สวยงามครับวันนี้1 ชั่วโมงครึ่งของเราคุ้มค่านะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะครับผมก็เวลาแค่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะก็โดนมา2ตัวนะสวยๆครับ โดนตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวสักประมาณ5 ขีดตัวหนึ่งนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย